สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามวิสัยทัศน์ขององค์กรซึ่งเป็นองค์กรนำในการพัฒนาและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศและอาเซียนเพื่อสังคมไทยปลอดจากยาเสพติดสำหรับสองรางวัลที่สำนักงานปปส.ได้รับนะครับรางวัลที่หนึ่งเป็นเรื่องของระบบการแจ้งเตือนสารเคมีควบคุมซึ่งจะไปสอดรับกับมาตรการการป้องกันและเฝ้าระวังในกรณีของเรื่องการลักลอบนำสารเคมีหรือวัสดุอื่นๆที่อาจจะมาผลิตเป็นยาเสพติดก็เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนำสารเคมีดังกล่าวเนี่ยเข้ามาผลิตเป็นยาเสพติดในส่วนที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้เครื่องมือวิเคราะห์เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจและแก้ไขปัญหายาเสพติดจึงสร้างเครื่องมือมาเพื่อให้ผู้บริหารเนี่ยมาประยุกต์แล้วก็ตัดสินใจในการที่จะแก้ไขปัญหาและสร้างมาตรการเพื่อให้หน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือเราเองเนี่ยดำเนินการต่อไปนะครับประโยชน์ของรางวัลที่รับทั้งสองรางวัลเนี่ยผมขออนุญาตพูดในภาพรวมนะฮะว่าเป้าหมายสุดท้ายจริงๆเนี่ยคือสังคมต้องปลอดภัยจากยาเสพติดเพราะแน่นอนฮะเมื่อสังคมปลอดภัยจากยาเสพติดเนี่ยประชาชนย่อมจะมีความสุขนะครับสิ่งที่เรามุ่งมั่นเนี่ยนะฮะเราจะพัฒนาระบบแอปพลิเคชันต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในการเข้ามาใช้บริการนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเราก็มีการวางแผนว่าการพัฒนาบุคลากรด้วยควบคู่กับระบบครับเพื่อให้คนของปปสเนี่ยมีแนวความคิดเชิงนวัตกรรม Digital นะครับเพื่อสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลในการมุ่งสู่รัฐบาล Digital ครับรางวัลที่สำนักงานปปสได้รับทั้งสองรางวัลนี้ทั้งผู้บริหารก็ดีนะครับตัวข้าราชการเจ้าหน้าที่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็รู้สึกมีความดีใจนะครับเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าทางสำนักงานปปสเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาการทำงานโดยใช้ Digital เข้ามาช่วยนะครับเพื่อจะมุ่งให้เกิดความสะดวกกับทั้งผู้ทำงานและประชาชนที่เกี่ยวข้องนะครับ